สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อืม พบพ้อกับบ่าวหนองบัวคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ก็เลยพากันหยุดงานตั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะครับ พากันนอนฝนตกครับแต่เช้าเลยครับ ตัดกล้วยแล้วรถหนึ่งก็เลยพากันนอน แลงๆมาส่งฟ้าแจ้งจักหน่อยก็ครึ้มๆจักหน่อย ก็เลยว่าสิหาปลูกผักพี่น้อง หาปลูกผักไว้กิน พอพอได้ใส่ป่นใส่แจ่วพอได้กินกับป่นกับแจ่วจักหน่อย ชีวิตคนเมืองนอกเนาะครับ อันใดประหยัด อันใดประหยัดเงินเราได้ก็เฮ็ดไปเนาะครับ นี่ครับหม้องอยู่ก็หม้องอยู่ก็ทางหลังนี่นะครับ ประตูครับ หม้องพักก็อยู่ทางหลังนะครับบ่ได้เข้าไปถ่ายข้างในเบิ่งดอกมื้อนี้หนุ่มโคราชเพิ่นนอนอยู่พี่น้อง เลานอนอยู่ เลาพักผ่อนอยู่ ย้านไปรบกวนเพิ่นเวลาเพิ่นพักผ่อน ไว้มื้อใดว่างว่างสิถ่ายให้เบิ่งว่า มันพากันอยู่จั่งใดครับ พากันนอนจั่งใด หม้องอยู่หม้องเซาของแรงงานในอิสราเอลเป็นจั่งใด สำหรับผู้ที่เพิ่นอยากมาอิสราเอลเพิ่นสิอยากเบิ่งหม้องหม้องพักเนาะครับ อยากเบิ่งหม้องพักว่าเป็นตาอยู่ได้บ่จั่งซี้นะ ก็มีคนบอกให้ถ่ายหม้องพักให้เบิ่งอยู่หลายคนอยู่ดอกครับ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยสิค่อยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้บ่อยากเข้าไปรบกวนเพิ่นปานใดครับ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นนอนอยู่เวลาพักผ่อนของเพิ่น ก็อยู่นี่แหละครับ มันเป็นโรงบ่มเก่าครับ อยู่หลังโรงบ่มเก่า ข้างบนนี่เป็นเป็นโรงบ่มเก่าครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้บ่มกล้วยเพิ่นบ่มกระเทียม เอากระเทียมมาบ่ม บ่ได้บ่มกล้วยหลายปีแล้วครับ นี่แหละครับ หลังห้องก็สิมี มีเป็ดนี่แหละครับ หลังห้องก็สิมีเป็ด มีตัวเถิกครับ นี่ครับ รูปหล่อบ่ครับ ชื่อบักลีโอเด้อครับนี่ นี่ชื่อบักลีโอครับนี่ ลีโอ ตอนแรกมีสองตัวครับ มีตัวนี้ครับ มีตัวนี้กับตัวนี้ มันนี้บักลีโอมัน featuring กับ กับตัวนี้ ตัวแม่ตัวนี้แล้ว มันก็เลยได้ไข่พี่น้อง เดี๋ยวพาให้เบิ่งไข่ เบิ่งไข่มันครับ มันไข่แล้วครับ อ๋อ ย้านไข่แล้วครับ ไข่มันมากวนเพิ่นยามเพิ่นขาแหมบไข่อยู่ครับ ได้ไข่แล้วล่ะพี่น้องกำลังไข่ ไข่หลายหน่วยแล้วครับ ม่วงไข่ วีโอครับนี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนแรกก็มีสองตัวเลยพี่น้องมีบักลีโอกับเมียมันนี่แหละที่แรกตอนแรก ตอนแรกก็มีสองตัวมีลีโอกับเมียมัน บัดนี้มัน featuring กันแล้วเมียมันไข่บัดนี้ บ่าวหนองบัวก็เลยย้านบักลีโอมันเหงา ย้านบักลีโอมันเหงาบ่าวหนองบัวก็เป็นคนอาภัพเมียเนาะพี่น้อง ย้านบักลีโอมันเหงาก็เลย เอาเมียใหม่มาให้มันสองตัวเลยพี่น้องสองตัวเลย ผู้สาวใหม่มาให้เพิ่น ก็เฮ็ดเบ็ดเฮ็ดบุญกับเป็ดนี่แหละพี่น้องถ้าเที่ยเกิดชาติหน้ามาบ่าวหนองบัวสิได้ จักสามเมียคือบักลีโอเนาะพี่น้องเนาะ มึง ได้ผู้สาวมางามเลย บ่สนใจเมียเจ้าของเลยบาดนี้พี่น้อง ยังไข่แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการปลูกผักต่อแล้วพี่น้องบัดนี้ กระเทียมพี่น้อง เทียมเพิ่นเอามาบ่มแล้วขอเพิ่นมาครับ ตากทั้งแดดทั้งฝนไว้มาตากแดดให้มันแห้งพะนะ ตากแดดให้มันแห้ง ฝนตกห่ำซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้เก็บข้าว ย้านมันเน่าอยู่นี่ กระเทียม แบ่งคนไทยไปกินแหน่ครับ มื้อนี้ก็ สิมาปลูกผักครับบัดนี้ หาย่างปลูกผักไว้กินครับ ปลูกบักถั่วครับบักถั่วก็มี บักถั่วถั่วฝักยาวบ้านเราล่ะครับไว้จะตำแต่กิน เป็นผักเป็นหยัง ชีลาวก็มีครับชีลาว บักอือครับ ภาษาไทยว่าฟักทองว่าซั้นว่าภาษาลาวบักอือเด้อพี่น้องนี่ เอามาแต่บ้านพู้นล่ะนี่ บ่าวหนองบัวกลับไปพักเมื่อกี้ซื้อซื้อมาแต่บ้าน นี่เป็นผักชี ข้าวโพดก็มีพี่น้องบ่รู้สิเอาใส่ใดดอกเดี๋ยวรอเขาเปิดน้ำป่ากล้วยก่อนค่อยหยอด พอได้ต้มหยอดจักหน่อยพอได้ไว้แต่ต้มครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปปลูกถั่วก่อนเลยครับ บ่าวหนองบัวขุดหลุมไว้แล้ว นี่ครับหลังห้องก็เป็นป่ากล้วยครับ กล้วยหลายปีแล้วครับกล้วยหน้าหนาว เครือตัดออกไปเบิดแล้ว เหลือแหน่แฮ่งบ่หลายครับสีน้ำเงินนั่นคือกล้วย กล้วยสวนนี้หลายปีแล้วบ่หลุดสิบห้าปีครับนี่สวนนี้ ยังยังเครือใหญ่อยู่ครับ นี่ล่ะบ่าวหนองบัวขุดหลุมไว้แล้วครับ จั่งใดน้อจั่งสิเห็นบาดนี้ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวหนองบัวเปลี่ยนกล้องก่อน สลับกล้องหลังก่อน นี่ล่ะพี่น้อง บ่าวหนองบัวขุดหลุมไว้แล้ว ขุดหลุมไว้ ฝั่งนี้สี่หลุมครับ ว่าสิให้มันให้มันขึ้นให้มันขึ้นจากนี้ปั๊บแล้วให้มัน เอาเสือกมาขึงให้มันให้มันขึ้นใส่สลิงเส้นนี้ครับ สลิงข้างบนอยู่ว่าสิให้มันขึ้นใส่นี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ พอได้กินอยู่ครับ หลุมละ สี่ห้าเมตรก็พอเนาะพี่น้องเนาะ หลุมละสี่ห้าเมตรก็พอ ปลูกไว้ บางเทื่อ คนไทยเพิ่นก็มาขอไปกินก็แบ่งกันกันไปกินครับ ไทยอยู่นี่ เทื่อเพิ่นก็มาขอผักขอหยังไปกินบ่อึดผักกินดอกครับอยู่นี่ มี เกือบทุกอย่างปลูกไว้แหน่มันขึ้นเองแหน่ครับ มะระหรือว่าผักไทบ้านเราบักบวบแหน่บักน้ำแหน่ มีเบิดพี่น้อง ข่าเอกตะไคร้ ตะไคร้บักเขือบักหยัง มีพอได้กินอยู่ครับ พอได้แบ่งปันพี่น้องอยู่ ยามเพิ่นผู้อยู่สวนผักบัดยามเพิ่นมีอั่น บักแตงมีบักเขือเทศเพิ่นก็เอามามาส่งมาฝากแลกเปลี่ยนกันครับ คนไทยในต่างแดน ฮักแพงกันตั่วพี่น้อง คนไทยไปอยู่ไสฮักแพงกันตั่ว บ่ฮักกันจั่งใด คนประเทศเดียวกันเนาะ บ่ฮักกัน ฮักกัน ฮักกันแพงไว้ตั่ว ฮักกันไว้คือจั่งข้าวเหนียวปั้นแน่นนี่ล่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีหาหนองบัวขุดไว้ฝั่งละสี่หลุมพี่น้อง สิให้มันขึ้นใส่สลิงนี่แหละครับ ลากมันขึ้นมานี่ ลากมันขึ้นมา ขุดหลุมไว้แล้ว แล้วก็เหน็บลงดินพี่น้อง เหน็บลงดินบ่ต้องเบิ่งมันดอก เอาลงดิน ซื่อๆแล้วมันขึ้นของมันเอง สายน้ำก็มีครับสายน้ำหยด จากป่ากล้วยนี่ละมาหดมัน น้ำจากป่ากล้วยมาหด บ่ต้องลำบากหยังท่ากินโลดคนบัดนี้ สำบายครับบ่ขี้คร้านครับบ่ขี้คร้านปลูก เม็ดมันเหน็บลงดินก็ได้กินแล้วพี่น้อง สายน้ำก็มีให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยให้น้ำมาพร้อม เราบ่ต้องลงทุนอิหยัง หาแต่ในมันมาปลูกกับขุดหลุม ตาต่ำโลดบัดนี้ กินจนบ่อยากพี่น้องปลูกไว้ส่ำนี้ ถ้าเบิ่งตอนมันออกโลด หน่วยยาวคาศอกนี่ พอแล้วครับบัดนี้ นี่ก็ไว้นี่ล่ะให้มันขึ้นมันเหลือ มันขึ้นนำหมู่นี้ล่ะ นี่ ยายมันหล่นนี่ มันขึ้นน้ำมันนี่ล่ะ นี่ก็พริกครับปลูกไว้กินได้กินพอได้เก็บกินอยู่ ผมตัวบัดนี้พี่น้อง ผม ถ้าเขาปล่อยปุ๋ยปล่อยน้ำมามันก็ งอกขึ้นมาตัวเราบ่ต้องเฮ็ดหยัง ถมค่อยๆพอครับ เฮ็ดเกษตรขี้คร้านครับ เกษตรขี้คร้านก็ได้กินนะครับ หาแต่เฮ็ดดีดอก ปลูกไว้กินเองซื่อ บ่ได้ปลูกไว้ขาย บ่ได้ซีเรียสมันขึ้นก็กินบ่ขึ้นก็แล้วไป ถม สายน้ำเราก็เราขุดหลุมให้มันซื่อกับรูสายน้ำนี่พี่น้อง เวลาเขาปล่อยปุ๋ยน้ำกล้วยมานี่ ปล่อยปุ๋ยน้ำกล้วยมาก็รดผักเราไปนำ สบายครับ ต้องซีเรียสหยังสบายครับถ้าเก็บกินเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นบักหุ่งพี่น้อง ต้นบักหุ่งบ่าวหนองบัวตายแล้วปีปีนี้สิมีบักหุ่งกินบ่บุ แต่ว่าก็ปลูกไว้แล้วล่ะบ่ทันใหญ่ปานใดครับบักหุ่งบ้านเราครับ บักหุ่งบ้านเราปลูกไว้แทนต้นมันตาย ไปขอพันธุ์มาแต่นำหมู่ครับ ปลูกไว้ปีกายแล้วครับยังบ่ได้กินหน่วย หนาวมาแล้วส่ำนี้ล่ะใบพี่น้อง ปลูกปีหนึ่ง บ่ได้กินครับ หุ่งหุ่งบ้านเรานะครับนี่หน่วยยาวคาศอกนี่ล่ะ ได้น้ำปุ๋ยก็ใส่น้ำปุ๋ยสวนกล้วยแล้วครับรด มีหยังอยากกินหยังก็ อยากกินหยังก็หยอดใส่ดินก็ได้กินพี่น้องบ่ต้องยาก ลงต้นบักหุ่งบ่าวหนองบัว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ตายแล้วปีนี้ บ่มีบักหุ่งกิน ต้นปลูกใหม่จักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้องปีนี้ ป่ากล้วยสิบห้าปีพี่น้อง มันปีมันครับ ปีใหญ่ครับกล้วยบ่งามครับมันหนาวนี่ช่วงนี้เห็นลมบ่พี่น้อง ยังบ่ทันเบิดหนาวอยู่ นี่ก็ สะระแหน่ครับปลูกเทื่อเดียวกินอยู่จน พู้นละ รุ่นใดมาอีกต่อจากบ่าวหนองบัวก็ได้กินครับสะระแหน่นี่ สะระแหน่บ้านเรามิ้นหรือว่ามิ้นนั่นล่ะสะระแหน่อันเดียวกัน นี่ครับพี่น้องปลูกผักไว้กินครับ อันนี้ผักซีลาวครับ ซีลาวในมาตรบานเฮาพุ่นละ ซีลาวครับ อันนี้หอมป้อมบ้านเฮาเนาะครับหรือว่าผักซีไทยครับ ซีผักซีฝรั่ง หอมป้อมเม็ดหอมป้อมครับพี่ แปลงน้อยๆนึงดอกพี่น้อง พอได้กินครับพอได้ใส่ป่นใส่แจ่วครับ บานผสมกันเลย บางๆพอครับ ปลูกผักไว้พอได้กินครับ ปลูกไว้หลังห้องนี่แหละ ยามนั้นก็บ่ต้อง บ่ต้องรดน้ำรดปุ๋ยดอกพี่น้อง เดี๋ยวเขาปล่อยน้ำกล้วยมากอะ ใหญ่เองของมันเอง ถ่ายเก็บกินเลยครับ ปลูกหยังก็ได้กินดอกพี่น้องอยู่นี่ ว่าแต่เอาในมันลงดินได้กินโลด อืมผักซี่ผักซี่ลาวครับ ซีลาวกับหวานเลยครับ ลงน้ำกันนี่แหละ ในไง นกมันไปกินก่อนครับ ในน้อยปล่อยไว้ก่อน ไง นะพี่น้องเอ้ยชีวิตเมืองนอก มาอยู่หากินเมืองไกล ได้ประหยัด เงินเท่าใดเท่ากับ เฮ็ดไป ได้ประหยัดค่ากับข้าวประหยัดเงินเท่า ไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ หดน้ำอยู่บ่ฮึ หดน้ำจักหน่อย รดน้ำจักหน่อยพี่น้อง ค่อยดินซุ่ม ค่อยเกิดไวๆครับ เรียบร้อยครับ ส่ำนี้นะครับ ปลูกผักง่ายๆครับ ครับ อันนี้จะมาขุดหลุม ปลูกอื้อครับ เรียกว่าฟักทองนะครับ ขุดหลุม ให้พี่ส่องมาเบิ่งหน่อย ครับ มรกตดำสามสิบห้าพะนะเพิ่นว่า ปลูกง่ายติดผลดีดก ผลผลิตต่อไร่สูง ไม่ได้เอาต่อไร่หรอกเอาเอาหลุมเดียวล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่บ่ลูกพี่
อืม
มันขุดลงลึกบ่
ตก
ปลูกผักพอไว้ได้กินครับ
อันนี้ก็ดอก
มีสามสิบเม็ดซองละสามสิบ ซองละสักบาท ซองยี่สิบห้าบาทมีสามสิบเม็ด น้ำเลาะๆกันนี่นะ อู้เม็ดสีเหลืองเดี๋ยวไปเบิ่งเนี่ย
ครับไอ้นั่นยา เอาเกือบยามา
เคลือบยามานำ ฟักทองหรือว่าบักอือครับ เอาหลุมจักต้นลูกพี่
ฮะ
เอาหลุมจักต้น
หาพวกตัวไม่เชื่อเผื่ออะไรมันกัดอ่ะ
อ่า เดี๋ยวมันตายน้ำ
เนี่ยนอนเนาะ
ทองครับ ยามนั้นก็ให้มันให้มันเลื้อยขึ้นนำนี่นะครับ ให้มันขึ้นนำ ค้ำกล้วยนี่แหละครับ ขึ้นนำ
ปลูกจักหลุม
หลุมสองหลุมก็ได้ตัว อันนี้ก็ได้นี่มันจังหดน้ำง่ายนี่ <coughs> มาเลาะกันนี่ เนาะ ไอ้คุณบ่ได้หดน้ำเลย นี่เป็น ปลามันแก้วครับ ปลามันแก้ว มัน หัวสีม่วงๆครับหวานอยู่ครับ มันอิสราเอล หัวทอขาแข้งนี่แหละครับ กระจกบ่ ปลูกไว้พอได้กินครับ พี่น้องมาหาพอได้ แบ่งปันกันไปกินครับ
ดินดีว่ะ
อืมดินดำดีอยู่ ดินบ้านบ้านเฮาพุ่นแหล้วเนาะนี่เนาะ ดินแบบนี้ก็ดินบ้านเฮาแล้วเว้ย
หมกแตก็มีวะ
ฮะ
หมกแต
ง่ายๆครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับ จิ้มลงดินแล้วมันก็ขึ้นเองแล้วครับนี่ <laughs> รดน้ำมันแหน่จักหน่อยช่วงแรกครับ เรียบ อันนี้ก็สิเป็นมันแก้วพี่น้อง มันแก้วก็เอาเคี่ยมาเทื่อเดียวเท่านั้นแหละพี่น้อง กินอยู่นั่นละสิบศาสตร์ก็เบิดนี่ อยู่ของมันจั่งซี้แหละ มันแก้วหัวใหญ่ๆ นี่เบิ่งร่องรอยครับ กะเพรา ต้นกะเพรากับโหระพา บ่รอดเลยพี่น้อง กะเพรากับโหระพาตายเลยครับ สู้หนาวบ่ไหวครับ ตายเลย นี่ต้นกะเพราบ่าวหนองบัวตาย แต่ว่าก็เก็บเม็ดมันไว้อยู่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองครับ เพรา เพรากับโหระพาสู้หนาวบ่ไหวครับ ตายครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ บ่าวหนองบัวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมนะครับเนาะ คลิปปลูกผัก ปลูกผักไว้กิน ย่างปลูกผัก ปลูกผักเล่นๆนี่นะครับ บ่ได้มีสาระอิหยังหลายหรอกครับ เพราะว่าธรรมดาก็บ่มีสาระอยู่แล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันครับ